เขาเศร้าเราไทยบ้านบ้านไทยน้องเพียงพาเพียงไทยว่ามวยละอายละมา ผู้ไทยพากันออกลีลาไทยลอยที่กองเล่งดาไทยลาววิธีเดินลายี่สิบสองของสิบสี่ยิ่งใหญ่กันเลินสักลายน้อยน้อยลอยแก้มต่อที่ตาพี่น้องไทยจีนเมืองงามพยันการค้าตื่นตื่นตากลดเมืองงามตื่นใจ ห้องเขาได้เอาแค่ บางแยงสกลนครกินทำบ้านเกิดเมืองนอนส่วนชาอ่อนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสงแดดสอนสกลนครบ้านเฮา
นักร้องยังไม่ลงเวทีนะครับในสมัยอาจารย์ขนมต้มพม่าชมว่ายอดนิยมหลายตัวเล็กๆแต่มีพิษอยู่รอบกายสมเป็นชายเก่งฉกาจชาติมวยโบราณสกลนครของเรานะครับมวยโบราณได้นำไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมหลายปีมาแล้วนะครับตอนนี้มวยโบราณ ขึ้นชื่อที่สกลนครแต่เป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับก็ได้เอาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนครนะครับไปขึ้น เอ้า ข้างหลังเวทีดังกว่านะครับผมด้านหน้าเวทีสงสัยยังไม่ได้กินข้าวแรง <laughs> เอาหิ้วที่สองนะครับโอ้ ใครขึ้นมาเนี่ย <laughs> เอาหิ้วที่สามนะครับหิ้วที่สาม เจริญเจริญทุกทุกท่าน คร ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะครับมวยโบราณสกลนครนะครับ มาแล้วครับ หนุ่มๆนะครับสกลทวาปีทวีศิลป์นะครับ ได้สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของชาติเอาไว้นะครับมวยโบราณนะครับสังเกตจะมีตั้งแต่ขาหน้าอกแผ่นหลังนะครับจะมีการสักลาย เป็นความเชื่อในสมัยโบราณนะครับพญาทางสกลเพราะว่าขากบขาเขียดกับยังลายเพื่อนเราขาผู้ชายบ่ลายดีดีให้เจ้าไปกินขี้อยู่บ่อแก่สาเพื่อนเราขาขาวมากายใกล้เป็นข้าวหากสิออก บัดขาลายมากายใกล้โหมเหี่ยมอมกระบอกปาน หนุ่มวัยเจริญพันธุ์ที่จะมีคู่ครองในสมัยโบราณ ก็จะออกหาอาจารย์ตามค่ายมวยต่างๆเพื่อที่จะทำการสักลาย กับสักรูปสัตว์ประเภทไหนใส่ตัวก็จะมีพละกำลังเหมือนกับสัตว์ประเภทนั้น สักใส่หน้าขา สักใส่แผงอก นะครับใส่เอวนะครับนกน้อยงอยแก้มใส่ตรงแก้มด้วยนะครับ แล้วก็จะออกไปคุยสาวได้นะครับ สาวๆก็จะชอบนะครับหนุ่มคนไหนขาลาย แล้วก็ยังมีประวัติความเป็นมาว่ามีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ ก่อนออกรบออกศึกก็ต้องมีการสักลายด้วยนะครับ นี่คือลูกๆหลานๆจากสกลทวาปีทวีศิลป์นะครับ ขอน้อมนำศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะครับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ อันนี้แค่ส่วนย่อยๆนะครับ เราเคยใช้ลูกศิษย์จากสกลทวาปีนะครับมารำในงานออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งนะครับ ประมาณเกือบร้อยคน ครับ แต่ละท่วงท่าก็เลียนแบบมาจากอากัปกิริยาของสัตว์ต่างๆที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการเลียนแบบมาจากช้างนะครับเป็นท่าช้างม้วนงวงนะครับ นี่หนุ่มๆหลายคนนะครับก็จะมีความถนัด หลายๆอย่างนะครับนอกจากจะมีการได้รำในเรื่องของการรำมวยโบราณแล้วนะครับ เสียงพิณเสียงแคน นะครับน้องๆเขาก็ร่วมฝึกหัดด้วยนะครับ ครับสกลนครเราคุณเลิกว่าเมืองสกลหางสิจูงแขนพามาบึงมวยโบราณสกลนครนะครับตั้งโจโกสิไปแรงได้ยุบงเลอ ท่านี้เป็นท่าทวงฮักกวักชูนะครับกวักเรียกสาวๆนะครับ สาวๆที่นั่งชมอยู่ด้านล่างนะครับระวังนะครับลำเสร็จแล้วก็จะเดินตามหลังต้อยๆไปสกลทวาปี <laughs> เอาเพนครับแล้วถลากาตากปีกนะครับ แล้วแล้วนะครับแล้วภาษากาเตี้ยต่ำๆเตี้ยลงต่ำๆอ่าห้าสุ ท้ายครับเลาะเลียบตูบนะครับ มวยโบราณนั้นจะมีอยู่สามตอนนะครับ ตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับเป็นการรำแห่ขบวน ไม่จำกัด ผู้รำนะครับเคยใช้ทหารทั้งกองพันนะครับ มาร่ายรำในงานออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งสกลนครเรา เอามาดูตอนที่สองครับเป็นการรำเดี่ยวหรือว่ารำไหว้ครูเป็นศิษย์ต้องมีครูนะครับทุกๆท่านที่เกิดมาบนโลกใบนี้มีครูกันทั้งนั้นนะครับครูคนแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่ ครูคนที่สองก็ครูบาอาจารย์กับที่พร่ำสอนนะครับ ตั้งแต่ อนุบาล จนถึงปริญญาเอกปริญญาโทนี่คือครูบาอาจารย์ ครูคนที่สามนะครับก็คือครูพักรักจำน้องๆบางคนนั้นก็จะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับครูพักรักจำ ครูคนที่สี่ปัจจุบันก็เป็นครูยูเหรอครับ YouTube ครูคนที่ห้าก็ครูกลูนะครับ Google <laughs> เรียนรู้เอานะครับทุกวันนี้โลกมันกว้างนะครับแต่ไม่อยากให้ลูกๆหลานๆนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับลืมนี่นะครับ กวางเหลียวหลัง แต่ละท่วงท่าสิบสี่กระบวนท่านะครับมวยโบราณนะครับมีครูก็ต้องไหว้ครูมวยในสมัยปัจจุบันก่อนที่จะชกกันก็ต้องไหว้ครูก่อนบัวขาว นะครับหลายๆคนนะครับมีท่ารำ ไหว้ครูที่สวยงามมวยโบราณของเราก็ไม่ธรรมดานี่พระรามแผงสอนนะครับต่อ ต่อด้วยท่ากินนอนเข้าถ้ำ กินนอนครับกินนอนเข้าถ้ำเตี้ยต่ำเสือหมอบนะครับเวลาเสือมันหมอบไม่ใช่หมอบกลัวนะครับหมอบเตรียมตะครุบเหยื่อนะครับ อ้าวหอละพีชนพ่อนะครับล่อแก้วเมฆลา อ้าว ล่อแก้วเมฆลานะครับ หมากระทืบโลง หมากระทืบโลงนะครับช้างโขลงทลายป่าช้างตกมันนะครับ สิบสี่กระบวนท่าของการรำเดี่ยวหรือว่ารำไหว้ครูมวยโบราณสกลนครนะครับท่านบุญตาจำลองนวลมณีนะครับประสิทธิ์ประสาทเอาไว้กับลูกๆหลานๆได้สืบทอดต่อจนได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเอามาดูตอนที่สามก็เป็นการรำต่อสู้ อ้าวมีสองมุมนะครับมุมแดงกับมุมน้ำเงิน เวทีแห่งนี้นะครับอ้าวกรรมการถอยๆหน่อยนะครับกรรมการ เวทีจะแคบนิดนึงนะครับอ้าวเอายังไม่มีการเปรียบมวยนะครับไม่มีการ ไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับ เจอกันก็จะโชว์พลังก็ต้องจับคู่ตีกันเลยนะครับตีมวยเสี่ยมวยจีนผ่านมาแล้วนะครับ คำว่าตีมวยโบราณโอ้โห ไม่มีการใช้กำปั้นนะครับใช้แค่ฝ่ามือนะครับมวยโบราณมวยในสมัยปัจจุบันต้องใส่นวม ชกกันมวยโบราณตีกันตีตีตี เอาเชียร์นะครับมวยโบราณไม่มีการพักยก ไม่มีการให้น้ำนะครับเออเออเออ ไม่มีการคลุกวงในนะครับตีเสร็จก็ออกมาร่ายรำโชว์ลีลาของตัวเองเอากรรมการสาบมือเนี่ยถอยกรรมการถอย ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเอ้า ลือสีบทยาป่าไฟกระจนดับนะครับ ยังครับยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพนักมวย <laughs> ไม่มีการพักยกนะครับ กรรมการว่ายังไงตาเหลือกๆลานๆเอาสับมือมวยเข้าจ้าขึ้นแล้วครับ เอ้า หักงวงไอยราพี่น้องเอ้ยหักงวงช้างพนะ ปอดเอ้ยไปเสร็จก็ออกมาร่ายรำนะครับข่มขวัญ แอบ หักงวงไอยราหักงวงช้างนะครับยังไม่จบครับยังไม่จบ ศิลปะวัฒนธรรมนี้ควรอนุรักษ์เอาไว้นะครับมวยโบราณสกลนครขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้ยโคตรเข่าพระสุเมนเอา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 ใจเย็นๆเอาใจเย็นๆนี่แหละครับวัยรุ่น <laughs> โอ้ยหลงมุมแล้วครับหลงมุมนักมวยหลงมุม <laughs> ป่าเจอโคตรเข่าพระสุเมนนี่หลงมุมเลย <laughs> ตียังไงก็ไม่แตกนะครับเพราะว่าสักลายให้เรียบร้อยนะครับ กันแตกเรียบร้อยนะครับ ลำเสร็จก็จะไปคุยกันหลังเวทีโอ้ย อ๋อ ไหวไม่ไหวครับ <laughs>